สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาโชว์ตัวอย่างนะครับ การส่งงานนะครับในบอทน้องใบตองนะครับ ว่ามีตัวอย่างทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวจะ โชว์ตัวอย่างให้ดูครับ แตะบอทที่น้องใบตองเข้ามานะครับ แล้วก็แตะไปที่เมนูส่งงานนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับที่คุณครูแนะนำนะครับก่อนที่จะส่งงาน แล้วก็แตะเข้าไปส่งงานครับ พอแตะเข้าไปส่งงานนะครับ ก็จะเป็นการเปิดนะครับฟอร์มระบบการส่งงานขึ้นมานะครับ นักเรียนก็นะครับทำการพิมพ์ชื่อนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เลขที่นะครับที่เรียนนะครับ ชื่องานนะครับ เช่นนะครับ มีการส่งใบงานนะครับ ที่1ครับแล้วก็ เลือกรายวิชาที่ตัวเองเรียนนะครับ สมชายก็เป็นนักเรียนชั้นม.1/1 นะครับ ก็เลือกระดับชั้นตัวเอง จากนั้นก็ทำการอัปโหลดงานเข้าไปครับ โดยการอาจจะใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปนะครับ หรือเป็นไฟล์ PDF นะครับ หรือแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไฟล์นะครับ จากนั้นก็แตะไปที่ส่งงานนะครับ แล้วก็รอให้ระบบทำการอัปโหลดงานนะครับ พอระบบนะครับทำการอัปโหลดงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี Sweet Alert นะครับ เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ บันทึกข้อมูลนะครับ นักเรียนก็ปิดลงไปนะครับ ฟังคุณครูนะครับ ก็จะมี line แจ้งเตือนนะครับ เนี่ยครับ ฟังคุณครูก็จะมี line แจ้งเตือนเข้ามานะครับ มีนักเรียนชื่อสมชายชั้นม.1 นะครับ ส่งงานมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ คุณครูก็แตะลิงก์เข้าไป ตรวจงานนักเรียนได้เลยว่านักเรียนส่งนะครับ นักเรียนส่งอะไรมานะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นักเรียนส่งงานมาเรียบร้อย ครูก็สามารถเช็คงานให้คะแนนได้นะครับ นี่คือระบบนะครับ ในการส่งงานนะครับของน้องใบตองนะครับ นักเรียนก็จะสะดวกสบายนะครับ ส่งงานที่บ้านก็ได้ ส่งงานที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ก็มาแนะนำตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ